แล้วค่ะทุกคนแม่มาทำแม่ไปซื้อดอกไม้มา ดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆกลุ้มใจมากหมดเยอะหมดเยอะ สวยงามมากครับทุกคน อันนี้สตรอเบอรี่
ของเบลล่า
ดอกไม้ มีแต่ดอกสวยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนแม่แพลน ใส่อันนี้ทำไง พี่เบลล่าทำอะไร ฮะ ยอดพอ
Jeg tar
ดิน เอาดินใส่เขาจะปลูกไอ้นี่เขา จะปลูกสตรอเบอรี่ของเขา มาดูแม่กันแม่จะทำยังไงกับดอกไม้แม่เนาะ จืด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 
Jord. Ikke rote på.
ก็น้อยจิกได้จิกไอ้ประดังน้อยช่วยพอ พี่เบลล่าออกไป
Ok.
เออเนาะได้เลย
เร็วแล้ว
กันจะมาพอกันเถอะไอ้นี่ เอามาใส่นี่
ไม่ได้ ไม่ใช่ตรงนี้
นี่ใส่ตรงนี้สวยดี
ไม่ใช่เฮ้ mamma.
โอ้ยเอานี่ออกก่อน เอาแล้วเอาออกก่อน
Det er her jordbærene mine skal være.
ใส่ตรงนั้นก็ไม่ใส่จะมาใส่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ใส่จะใส่ตรงนั้น
Eia.
เบลล่า
Bella.
โอ้ย
Ok, hvordan skal jeg... Ok, jeg tar bort den.
นี่ทำอย่างนี้ อย่างนี้ เสียดูซ้อน
Ok.
อุนเดอร์อันนี้ด้วยใส่ นี่อย่างนี้ทาซอน นี่ อีกโลกเดลักอันนั้นดูว่าทาซอนยูแดร์ซอน
Ikke ta det.
พังหมดเลยแม่ นี่ รากมันเยอะนะ
Nei, den ødelegger.
เดี๋ยวอีก
Jeg vil lage. Jeg vil ha den.
Og yippee!
ทำอะไรอยู่etterpå. Setta først.
Det var jo.
คราวนี้แม่จะลงดอกอะไรทุกคนมาดูเด้อ ดอกอะไรเนาะตรงนี้ ใส่หินก่อนมันจะได้ เวลาน้ำมามันจะได้น้ำลงไป เก่งจังเลย
Den var fin! Sett på fin.
ลงดอกอะไร กระถางใหญ่นั้นแม่ลงดอกอันนี้นะทุกคน พี่เบลล่าคันดูทามามาซินวิดีโอ
Hvor?
Se på her og se på mamma. Se på video, den ser ikke. Litt, ja. Litt ned der, ja. อยากแล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยมันนิดหน่อยมันจะได้สวยๆตลอดกาล ปึ๊บ โอ้โห ทุกคน สวยไหมคะ
สวาย
สวยงามเหลือเกิน เอาใส่อีก ใส่ปุ๋ยอีก Se på blomster, du litt for meg.
โอ้ยสวย
สวย
สวยเลย
สวยเลย อู้
นี่ไงล่ะทุกคน สวยไหมคะ อ่ะพี่เบลล่าปลูกสตรอเบอรี่นู่นสตรอเบอรี่เขา ได้ไหม ไปดูป้าทำอะไรกับพี่บิ๊ด ตีที่ให้แม่ปลูกดอกไม้ตรงนี้ปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ปลูกผักแปลงผัก แปลงผักกับแปลงดอกไม้แม่ นี่ เออสวยไหม เดี๋ยวก็สวย อันนี้คือสวนผักต่อไปก็จะเป็นผักเต็มตรงนี้ นะทุกคนรอดูจะมีอะไรเกิดสวนดอกไม้ดอกไม้กระถางของแม่นี่คือได้วันนี้ ทั้งหมด1,000 กว่าโครนแพงมาก แต่ต่อไปแม่จะลงเป็นหัวดอกไม้แล้วกันเนาะ หัวดอกไม้ หัวดอกไม้ที่มันขึ้นทุกๆปีขึ้นตลอดปีอันนั้นแม่ไม่ได้ปลูกนะเป็นดอกไม้ธรรมชาติ ดอกไม้ธรรมชาตินะคะทุกคน ส่วนป้าอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันป้าทำ ป้ากำลังจะลงที่ปลูกดอกไม้ให้แม่ต้องลงผ้าเพราะหญ้ามันจะขึ้นเยอะผ้าตัวนี้มันจะเป็นกันมันจะไอ้นี่น้ำได้ ดู ดินเก่าแต่แม่ต้องใส่ปุ๋ยเพราะมันเป็นดินเก่าเมื่อปีที่แล้วแม่ต้องใส่ปุ๋ยมาดูกันว่าแม่จะปลูกอะไร มาดูกันนะทุกคนว่า แปลงนี้แม่จะลงอะไรมั่งแปลงนี้นะ แม่จะลง นี่คือผักที่แม่จะลง กวางตุ้งแม่คิดว่ากวางตุ้งไม่ได้กินผักบุ้งแม่คิดว่าผักบุ้งยังไงก็ไม่ได้กินปลูกหลายปีแล้ว แล้วก็จะลงผักชี อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้น่าจะเป็นกระเพรานะกระเพรา ใช่กระเพรา แต่ที่แน่ๆไม่ได้กินแน่นอนเพราะมันหนาว คะน้าได้กินชัวร์ อันนี้ก็ไม่ได้กินแต่ว่าก็จะลงเพราะซื้อมาแล้ว แล้วแม่ก็จะลงกระเทียม หัวหอมนะที่แม่จะลงนะลงให้มันหมดมีอะไรก็ต้องลงเนาะทุกคนดูมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาแล้วเดี๋ยวจะปลูกให้ดู แล้วแม่จะลงเป็นช่องๆนะ มีดตัด น่าจะตัดหัวหอมออกสักนิดหน่อยตรงนี้ เนาะทุกคนแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อ แม่ก็ลงในวิธีแม่แหละ ลงแบบนี้นะ หอมแดงหอมแดงมันจะเป็นต้นหอมใช่ไหมทุกคน ต้นหอมใช่ไหมล่ะคะยิ่งตัดเยอะมันยิ่งแม่ว่าถ้ายิ่งตัด กนุยแล้วตัดกนุยจอยปอยก้อยน้อยต้อยต้อยแม่ว่าถ้ายิ่งตัดเยอะใหญ่นะมันก็จะ ออกเยอะ ย่อ ขาตั้งมันเล็กไงทุกคนพอลมมาปุ๊บมันก็ปลิว ปลิวปลิวปลิว ปลิวติ้วติ้วลมแรง มีดก็ไม่ได้เรื่องเลยกนุยแล้วจับกนุยก็ไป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  กุ๊กกุ๊กได้ยินเสียงนกไหมนกกระปูด นี่ถ้าตัดแบบนี้มันก็จะขึ้น เยอะนี่ หอมแดงแม่ดินเก่าแม่ลงไอ้นี่แล้วเด้อแม่ลงปุ๋ยแล้ว นี่นะทุกคน อ่ะงานมาจับมา โอ้อันนี้เหี่ยวไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วยทุกคนลึกเลิงไป สามหัวก่อนแม่มีน้อยเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาอีก สามหัวแล้วก็กระเทียม กระเทียมไม่รู้เขาปลูกแบบไหนแม่ไม่เคยปลูกกระเทียมสักทีเด้อ
Cái thấy rồi, đâm năm tôi đây rồi.
กระเทียมเรียงกันเอา
Này.
นี่มันงอกแล้ว
Ngô cục lục phải xe.
รถบ้านเริ่มออกแล้วทุกคนรถบ้านเริ่มออกแล้ว เผื่อว่าจะได้กินแม่ชอบกินตำกระเทียม ตำต้นกระเทียมกับน้ำพริก กับพริกคั่ว ลึกเลิกติเคยแม่ติ
Em mới mau rồi, mọi người.
อ่ะ กระเทียมสามหอมแดงสามเด้อทุกคนกระเทียมสามหัวหอมแดงสามหัวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ต่อไปแม่ก็จะโรยทุกอย่างที่ขวางหน้า โรย
Tân.
ไปแล้ว ขึ้นยากความจริงต้องเอาไป ให้เพาะเชื้อให้มันเป็นข้างในก่อนเนาะทุกคนมันก็จะได้ดีแต่คะน้านี่แม่ว่าได้กินชัวร์ ที่ปลูกง่ายที่สุดน่าจะเป็นกวางตุ้ง
Saya rong mundam.
คะน้าน่าจะยี่ห้อเจียไต พอมันเป็นแล้วก็ค่อย ไอ้นี่มันทุกคนค่อยเตก ค่อยอันนี้มันเขาเรียกอะไรเนาะแยกมันออกเนาะให้มันโตสักหน่อยแล้วก็แยกมันออกปลูกจะปลูกแถวๆนี้แหละ
បើឃើញនេះដាក់ចេះ
ได้แจ้ตัวไง เป็นลูกที่ไม่มีความ respect แม่เดี๋ยวเธอมึง
ណាមិនស្នំ
ไม่ได้แช่นะ เพราะแช่ไปมันก็เท่านั้นเดี๋ยวฝนมันมามันก็จะไอ้นี่ของมันเอง รถบ้านมาแล้วทุกคนรถบ้านกลุยแล้วจัดก่อยมอยต่อยจอยจอย มาดูกันเด้อว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จะรดน้ำไว้เด้อ ทำไมแม่ช่วยเอาดินช่วยป้าเราก็ใส่ดินได้แล้วนั่น นี่ มันจะเป็นแบบนี้แหละ หอมแดงแถบนี้กระเทียมแถบนี้ ผักอะไรตัวอะไรไม่รู้รวมกันอยู่ในกระถางนี่แหละ แล้วมาดูกันตอนมันเป็นเนาะ ใช่ขุดดินมาใส่ตรงที่ป้าอัน ทำเมื่อกี้ ตรงที่ป้าตีให้เมื่อกี้ ขุดดินตรงนู้นทำไมดินดีเหรอ ทำไมเราต้องขุดดินเหรอเพราะว่าซื้อดินแพงมากทุกคน ก็เลยต้องขุดดินบ้านตัวเองนี่แหละ แล้วเราต้องเลือกหญ้าดีๆเห็นตรงนั้นไหมทุกคนที่เป็นคล้ายๆดอกไม้นะอันนั้นคือกระเทียมป่าของแม่แม่เอากระเทียมป่ามาปลูก กระเทียมป่ามาปลูก พอขุดดินมาแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้กัน นี่ไง เนี่ยเห็นไหม ดินมันดำดินมันสวย นี่ไงทุกคน คอยดูกันว่าจะเป็นอะไร
Mamma, jeg åpna opp dette.
ป้ากำลังประดิษฐ์ อยู่ ได้ของเล่นมาใหม่แม่อยากได้
Oi.
มานั่งในบ้าน ป้ากำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประดิษฐ์ต่ออยู่เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จ มาแล้วป้าเริ่มประดิษฐ์ป้าเริ่มประดิษฐ์ประดอยแล้ว ประดิษฐ์ประดอยเขาเรียกอะไรอีแม่ก็ใช้คำพูดไม่ถูกเว้ยเฮ้ย แม่นี่ใช้คำพูดอะไรไม่เคยถูกเลยเขมรนอสู สวยไหมทุกคนก็โอเคป้าบอกว่าอันเนี้ยของที่มันจะต้องไว้ข้างนอกแม่เถียงว่าก็ฉันจะเอามาไว้ข้างในฉันคิดแล้วที่ฉันซื้อมาก็เพราะว่าอยากได้ไว้ข้างในนั่นเอง เนาะทุกคน เป็นยังไงบ้าง เก้าอี้แม่สบาย สบายเลยเก้าอี้แม่ อย่าถามราคาแม่นะทุกคนปีแม่ซื้อหลายปีแล้วแม่เพิ่งมาอยู่เพิ่งจะซื้อของแพง
ไม่แพง
แพงเท่าไหร่คะ
200.